สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ดาวโจนส์วีพีของวันที่ 8 ธันวาคม 2567 นะครับดาวโจนส์วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ของทุกวันทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้หลุดนะครับ เมื่อวานนี้หลุดนะ ขออภัยด้วยนะครับ ไปเข้าชุดวินนะ67อ่ะ267นะครับ ให้1กับ ให้0 1 2มันมา2หลักร้อยอ่ะ67มาในชุดวิน แต่ก็ วันนี้เอาใหม่นะครับวันนี้เอาใหม่นะขอขอบพระคุณ ครับมาชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ7กับ8นะครับ7กับ8นะ7กับ8นะครับ72 82 73 8เมื่อวานนี้เข้าวินนะเข้าวินนะครับเล่นที่7นะครับ ดูวิ่งนะ ขอบคุณนะครับกำลังจะแก้ปัญหาเรื่องเสียงนะครับขออภัยด้วยทนไปก่อนนะครับเดี๋ยวขาดเดี๋ยวหายเสียงประมาณนี้นะครับ ครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับจดเอาเลยครับ